สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับการขนานแผงโซล่าเซลล์ต่างขนาดนะครับ แผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับจะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ200 วัตต์นะครับ แล้วก็แผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ150 วัตต์ครับ ผมต้องการจะมาขนานกันนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าหากเราไม่มีตัวไดโอดป้องกันนะครับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ200 วัตต์นะครับ มันจะไปชาร์จแผงโซล่าเซลล์นะครับ150 วัตต์นะครับมาดูกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ไม่มีโหลดนะครับ นะครับ 0.6 นะครับ 0.6 แอมป์นะครับ ครับไปชาร์จแผงนี้นะครับ ครับ ครับช่วงเดือดถูกนะครับ 0.6 นะครับ ครับครับไม่มีโหลดนะครับ เมื่อเราไดโอดบล็อกนะครับ ครับไดโอดบล็อกนะครับ ครับกระแสไม่ไหลนะครับ ครับกระแสไม่ไหลนะครับ คราวนี้นะครับ เพียงแค่เราใช้ไดโอดบล็อกนะครับ เราก็สามารถนะครับใช้แผงต่างขนาดนะครับ มาขนานกันได้นะครับไฟก็จะไม่ไหลย้อนไปหาแผงที่กำลังน้อยกว่านะครับ แผงที่กำลังน้อยกว่าก็จะไม่เกิดความเสียหายนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เราก็ติดต่อลวดนะครับ 12.3 12.2 นะครับ ครับสำหรับการขนานแผงต่างขนาดนะครับเราก็ควรมีไดโอดไว้ป้องกันนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ